สวัสดีครับพบกับคำถามนะครับ มาจากแฟนเพจนะครับคำถามบอกว่าทำอย่างไรให้ มองโลกในแง่ดีนะครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเรามาตอบคำถามนี้กันครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการมองโลกในแง่ดีหรือแง่ลบเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับ อันแรกเลยถ้าพูดถึงเรื่องของการมองโลกในแง่ ลบๆหรือมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับ มันมาจากกลไกทางธรรมชาติของเรานะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยสมองของคนเราเนี่ยมันเป็นการมองโลกในแง่ลบเนี่ย เพื่อป้องกันหรือปกป้องร่างกายของเรานั่นเองให้เราอยู่รอดได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยจริงๆมันมาจากประสบการณ์ของเราแล้วแหละนะเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างตอนเด็กๆเนี่ยตอนเด็กๆเราไม่เคยกลัวเลยใช่ไหมในส่วนของการเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กสามตานะครับ คือว่ามีประสบการณ์ไม่เล่าดีกว่า เอานิ้วไปแหย่นะครับ ในส่วนของปลั๊กไฟอย่างเงี้ยนะครับ หรือการจับแมลงวันเนี่ยเข้าปาก เราสามารถทำได้ถูกไหมโดยที่เราไม่กลัวอะไรมันเลย จนกระทั่งเป็นไงครับ เราโดนดูด เอานิ้วไปแหย่ปลั๊กปุ๊บ โดนดูด หรือ โดน พ่อแม่ด่าแล้วตีขึ้นมานะครับ ว่าเอ้ยไปเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กสายไฟอย่างนั้นได้ไงเนี่ย เดี๋ยวอันตราย จริงๆแล้วมันเป็นเพราะอะไรนะ ประสบการณ์เราปกป้องตัวเรานะครับ เพื่อไม่ให้เราเนี่ย ตายนั่นเองนะครับ สมองของเราก็เช่นเดียวกันครับ คิดลบมาเพื่อไม่ให้เราเนี่ยตาย เคลียร์ไหม ฉะนั้นธรรมชาติของสมองเนี่ยมันไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอนะ คิดอะไรลบๆตลอดเวลาเห็นไหม ฉะนั้น มันเป็นธรรมชาติครับ ให้เรารู้ไว้ก่อนว่ามันเป็นธรรมชาติที่เราเนี่ยจะคิดลบหรือคิดลงสู่ที่ต่ำ เพราะจิตเราเนี่ยมันไหลลงสู่ที่ต่ำตลอดเวลา โอเค ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ คราวนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดลบๆซ้ำๆจากประสบการณ์ที่เราผิดหวัง หลายๆครั้งสมองมันถูกการ โปรแกรมแล้วนะครับว่าเฮ้ย มันผิดหวังมันบล็อกจนกระทั่งเราอาจจะพูดกับตัวเองว่า ไม่ทำแบบนั้นแล้วอ่ะพอแล้วอ่ะจบแล้วอ่ะเคยได้ปะ อย่างเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เราพูดว่าเฮ้ยพอละ ไม่ทำละทำต่อครั้งต่อไปยังไงก็ผิดอยู่ดีทำครั้งต่อไปยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี ถ้าพูดแบบนี้ซ้ำๆเข้าไปนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับสมอง สมองมันจะจดจำขึ้นมา สมมติถ้าเราลดน้ำหนัก แล้วเราก็พูดกับตัวเองว่าเอ้ยลดมันต้องหลายครั้งแล้วแต่มันก็ไม่ลงสักทีพอละ ฉันกินเลยดีกว่า นั่นเพราะอะไร สมองมันจำครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมันจำเสร็จมันก็แพ้ปากตัวเองตลอดเวลาใช่ไหมจำเสร็จปุ๊บมันก็แพ้จำเสร็จปุ๊บมันก็แพ้ เป็นอย่างนี้ซ้ำๆเข้า เขาเรียกว่า Neuro Linguistic Program ตัวนี้เนี่ย เราเรียน NLP ที่กูเรียนมาก็คือ เกี่ยวกับเรื่องใยประสาท นิวตอนกับเอ็กซอนนะครับที่อยู่ในสมองเนี่ยมันเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัตินะครับคราวนี้เมื่อไหร่เราพูดซ้ำๆลบๆซ้ำๆสมองเนี่ยทำหน้าที่จำแล้วเป็นเครือข่ายในใยสมองของเราพอมันเป็นเครือข่ายในใยสมองของเรามันเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดการคิดว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยทำก็ผิดทำก็ผิดอย่างเงี้ยจนสุดท้ายคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จคุณก็ล้มเหลวตลอดเวลานะครับนี่คือกลไกของสมองฉะนั้นต้องทำอย่างไรล่ะเมื่อกี้บอกเขาเข้าใจธรรมชาติของมันเข้าใจ ว่าการคิดลบเพื่ออะไรอันที่สองนะครับอันที่สองก็คือพอเราเข้าใจมันแล้วเนี่ยเราก็สามารถฝึกที่จะเปลี่ยนนะครับ ลบมาเป็นบวกได้จากการเปลี่ยนกรอบเหมือนกับกรอบแว่นนะครับเปลี่ยนเป็นสีไหนก็เราเห็นเป็นสีนั้นนะครับฉะนั้นเปลี่ยนกรอบความคิดของเรานะครับโดยการตั้งคำถามนะครับหลักๆอยู่2อย่างก็คือเฮ้ย มันดียังไง มันดียังไงถามตัวเองนะเหตุการณ์นี้มันดีอย่างไร เหตุการณ์นี้มันช่วยอะไรกับเรา อย่างไรอะไรมันให้อะไรเราเห็นไหมแค่นี้สองอย่างสองคำถามเนี่ยนะครับอยู่เลยเอาอยู่นะแต่ก่อนที่จะไปพูดแบบนั้นได้เนี่ยมันต้องมีสติกลับขึ้นมาก่อนนะครับมันต้องเริ่มจากขึ้นมาว่าเฮ้ย มันดียังไงเห็นไหม พอได้ปุ๊บจบนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถทำความเข้าใจกับมันได้เรียบร้อยแล้วโอเค อันที่3นะครับก็คือเรื่องของการไม่ตัดสินใครครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรายังตัดสินคนอื่นอยู่นะ เราจะไม่สามารถมองเห็นในมุมต่างๆที่มันเป็นมุมดีๆของเขาได้เลยโอเค นี่คือลักษณะถ้าเป็นเรื่องของคนนะเมื่อกี้สถานการณ์ใช่ไหมพอสุดท้ายเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามองโลกในแง่ดีเนี่ยก็คือเราต้องไม่ตัดสินใครนะครับเพราะคนเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันคนเป็นล้านล้านคน คุณคิดว่าจะเหมือนคุณหมดทุกคนหรือเปล่าไม่มีทางนะครับแต่ทุกคนเนี่ยมีพื้นฐานเหมือนกัน ฉะนั้น เบสิกพื้นฐานจำเอาไว้ว่าทุกคนทำในสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเขาเองอยู่แล้ว ฉะนั้นเขาเนี่ยจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเขาเอง คุณไม่ต้องสนใจเลยว่าเขาจะดีหรือไม่ดีนะครับเขาทำจากพฤติกรรมประสบการณ์ของเขาที่เขาเป็นอย่างนั้นก็เพราะประสบการณ์ของเขาไม่มีใครเลวร้ายมาตั้งแต่เกิด ฉะนั้นเขาเลวร้ายมาจากประสบการณ์ให้เราเข้าใจเขาเพื่อเราเข้าใจเขาเนี่ยมันก็ส่งผลต่อ การที่เราไม่ตัดสิน เมื่อเราไม่ตัดสิน คุณก็จะมีลักษณะที่สถานการณ์ที่มองโลกในแง่ดีได้นั่นเองนะครับ ส่วนที่ 4 ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ เมื่อเรามองโลกในแง่ดีแล้วนะครับ ต้องเสริมด้วยการมองโลกในตามความเป็นจริงด้วย การมองโลกในแง่บวกแง่ดีเนี่ยนะครับมันคือการมองโลกในมุมที่เฮ้ยอีกมุมหนึ่งที่มันสวยงามนะครับทุ่งดอกลาเวนเดอร์บางคนนะบอกแต่จริงๆเนี่ยถามว่าดีไหมอย่างเช่นนะครับมีเด็กชายคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาไป หาแม่มา ไปขอตังค์แม่มาซื้อน้ำมันแม่ฝากซื้อน้ำมันใช่ไหมพอเอาไปฝากซื้อน้ำมันเสร็จปุ๊บเดินเดินไป อันนี้ของเรื่องเล่าของอาจารย์โกเอนก้านะ เดินเดินไปเสร็จปุ๊บไปซื้อน้ำมันกลับมาเดินมาเสร็จสะดุดก้อนหินล้ม เทออกนะน้ำมันเนี่ย เหลือครึ่งขวด แล้วก็กลับไปร้องไห้งอแงกับแม่เลยบอกโอ้ยฉันทำน้ำมันหกเหลือครึ่งขวดเอง นี่คือคนแรกมองโลกในแง่ลบไหม มองโลกในแง่ลบอีกประเภทหนึ่งอีกคนที่สองไปสถานการณ์เดียวกันเลยซื้อมาน้ำมันหกแต่คนที่สองบอกอู้แม่ ดูสิฉันทำหกนะแต่ฉันเนี่ยยังเหลืออีกตั้งครึ่งขวดแน่แม่ดูสิโชคดีขนาดไหน มองโลกในแง่บวกไหม มองโลกในแง่บวกแต่เป็นตามความเป็นจริงไหมแม่โกรธไหมเฮ้ยอะไรมึงทำหกทำไมเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เขามองโลกในแง่บวกแต่มันก็มีความรู้สึกดีขึ้นมาจากเดิมที่ มันร้องไห้งอแงนะเอาสุดท้าย เป็นสถานการณ์เดียวกันกับคนที่สองเลยก็คือมองโลกในแง่บวกนะครับแต่บอกว่าแม่เหลืออีกตั้งครึ่งขวดเนี่ย แต่ ไอ้ครึ่งขวดเนี้ย ฉันเนี่ยจะทำให้มันเต็มนะ ฉันจะไปทำงานมาให้แม่นะอีก5 บาทเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาเติมให้น้ำมันเนี่ยเต็มขวดได้เลย เป็นไงครับมองโลกตามความเป็นจริงครับว่าเฮ้ย จริงๆมันควรจะเต็มขวดนะ เอาเงินไปซื้อ5 บาทเนี่ยนะครับให้ได้เต็มขวดแต่คราวนี้เนี่ยมันไม่ได้เต็มขวดฉันจะทำงานขึ้นมาฉันคิดแล้วว่าอ๋อฉันจะทำปรับปรุงยังไงให้มันได้เต็มขวดขึ้นมานั่นคือการมองโลกในแง่ดีแล้วพัฒนาตัวเองต่อนะครับจนกระทั่งเราเนี่ยมองโลกตามความเป็นจริงได้ว่าอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ไม่ใช่บวก ทุ่งดอกลาเวนเดอร์ไม่มีใครสามารถทำอะไรฉันได้แล้ว ดีไหมดีแต่ต้องมองตามความเป็นจริงด้วยนะครับอ้าวสำหรับวันนี้นะยาวหน่อยนะครับ ต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกับสาระดีๆ ใน เพจครูหยง จีเนียสสแควร์ นะครับ แล้วเรามาเจอกันนะครับ อีกครั้ง see you next time ครับ บ๊ายบาย